กุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่โรงเรียนสังคมอิสลามวิทยานะครับวันนี้นะครับจะมานำเสนอในเรื่องของการจัดเตรียมนะครับกิจกรรมลูกเสือนานาชาตินะครับในครั้งนี้นะครับ การเข้าค่ายกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเรามี สามประเทศอินโดนีเซียมาเลเซีย และก็ประเทศไทยนะครับ Hari ini saya nak beri bincang kata di sekolah ada scout tiga negara Indonesia, Malaysia, lepas tu Thailand นะครับแล้วก็นักเรียนนะครับจากอินโดนีเซียนะครับก็มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับมาเลเซียก็สามสิบกว่าคนนะครับในแปดโรงเรียนนะครับแล้วก็ประเทศไทยนะครับก็มีเยอะหน่อยนะครับมีห้าโรงเรียนนะครับเด็กร้อยกว่าคน Di Indonesia ada budak dua sekolah, ada dua sekolah dua puluh lebih nah, orang. Lepas tu Malaysia dengan cikgu dengan apa dalam empat puluh orang. Di Thailand banyak banyak ada lima lima sekolah budak ratus lebih. Semua budak dua ratus enam puluh orang, cikgu dalam seratus lima puluh orang, semua dalam empat empat ratus orang นะครับในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ทั้งเด็กก็สองร้อยหกสิบคนนะครับแล้วก็คณะครูนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนในงานทั้งหมดก็ประมาณ สี่ร้อยคนนะครับเราก็จะมีการกางเต็นท์นะครับแบบนี้ในสนามนะครับเพื่อเข้าค่ายในครั้งนี้ ก็จะเห็นนะครับ ครูเกษมก็กำลังทำในเรื่องของกางเต็นท์อยู่นะครับก็หวังว่านะครับกิจกรรมครั้งนี้จะเป็นเรื่องที่เรื่องราวที่สนุกสนานแอบแฝง เสริมสร้างนะครับด้วยในเรื่องของวัฒนธรรมและก็การเป็นอยู่แบบอิสลามเรานะครับ Sekali ini kita scout แบบนานาชาติแบบ international kita main duduk sekali dengan semua budak, semua cikgu นะครับ dua cikgu sebab kita ada bincang, kita ada mainan semua tiga hari dua malam empat puluh, empat sebelas, empat dua belas. เราก็มีสามวันนะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับเดี๋ยวเราก็ติดตามชมนะครับ อี พี ต่อไปนะครับในกิจกรรมในครั้งนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ นะครับเราเป็นการเริ่มต้น งาน กิจกรรมลูกเสือนะครับนานาชาติ วันนี้เราจะมาให้ทำความรู้จักนะครับผู้อยู่เบื้องหลัง งาน ทั้งหมดนะครับที่ ออกไปสู่ชาวโลกนะครับ ท่านคนนั้นก็คือ คุณครูอมรันเรา ครูอมรันเรา
ครับอ่า อัสสลามุอะลัยกุม
จะถามความรู้สึกว่าหลายๆกิจกรรมที่ลงโซเชียลมีเดียทั้งหมดก็คนนี้นะครับวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ว่ารู้สึกไงบ้างเชิญครับ
ครับนาก่อนอื่นก็ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการบอลทีวีนะครับโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยาวันนี้นะครับก็ จริงๆแล้วผมไม่มีอะไรนะครับแค่อยู่เบื้องหลัง นะคนอื่นที่จะ ให้ภาพนั้นออกมาดูดี และก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นเป็นสื่อกลางที่จะ ถ่ายทอดให้กับ ทุกโรงที่มานะครับร่วมงานวันนี้ เป้าหมายก็คือเพื่อให้ นะครับสร้างความศรัทธา สร้าง ความผูกพันซึ่งกันและกัน ระหว่าง ในประเทศไทย มาเลเซียและก็อินโดนีเซีย นะหวังว่าโครงการนี้จะ บรรลุผ่านไปด้วยดีนะครับ
ครับคนที่ไม่ได้อยู่ในงานนะครับเราก็จะได้พบกับฝีมือนะครับของคนนี้นะครับ โรงเรียนนะครับก็คือไม่ใช่ระดับภาคนะครับตอนนี้ถ้าฝีมือกับคนนี้แล้วนะครับ ติดใจแน่นอนนะครับติดใจแน่นอนรอรับชมหลังติ้งpenting
ครับ
sebab orang ni naik Facebook, naik YouTube, ah, satu di orang ni, satu di orang ni. Ah, Cikgu Amran kita, producer, producer macam cantik dia buat. Nah, ah, saya nak royaklah seorang ni. Kena wi molek seorang ni. Assalamualaikum warahmatullahi
Kenapa?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, วันนี้นะครับ ตอนนี้เวลา แปดโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ ที่โรงเรียนสังคมอิสลามวิทยานะครับ ใน ประเทศไทยนะครับในประเทศไทย ก็วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอในเรื่องของการเตรียมการนะครับ ในส่วนของกิจกรรมลูกเสือนานาชาตินะครับ Hari ini hari ini pukul lapan, sekarang pukul lapan lima puluh tujuh di sini di Thailand, di Thailand, nak Thailand, di Sekolah Sangkum Islam Witya. Kita mari tengok kita nak buat kerja scout international international นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับวันนี้เราอยู่ในห้อง กิจกรรมนักเรียนนะครับ อยู่ในห้องกิจกรรมนักเรียนก็ นะครับ สนับสนุนโดยนะครับ น้ำดื่มตราสังคมอิสลามวิทยานะครับ แล้วก็ กล้วยนะครับ จาก วันกุล นะครับเดี๋ยวนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ มาจะมาแนะนำทีมงานนะครับ ที่ทำงานในส่วนของงานกิจกรรมนะครับ เราขาดไปไม่ได้นะครับ คนนี้นะครับก็คือครูวัชราพรนะครับครูวัชราพรวันนี้ก็กำลังแบ่งนะครับ กำลังแบ่ง ชื่อนะครับ ชื่อของเด็กนักเรียนนะครับ ชื่อของเด็กนักเรียนนะฮะ Seorang ini Cikgu Wacharaporn nah, Cikgu Wacharaporn rumah dia duduk Setun.
Hmm, dia mai buat uh, nama budak, nama budak, nah nama budak. InsyaAllah hari ni hari ni sudah nah bilik bilik ni bilik saya nah, bilik ห้องกิจกรรมนักเรียน ห้องอะไรแล้วนั่นกิจกรรมนักเรียน อ่าห้อง activity อ่าตัวนี้คนนี้ครูกาญจนานะครับ ฝ่ายจัดสถานที่นะครับจัดทุกอย่างครับจัดนู่นจัดนี่จัดนั่นนะครับ แล้วก็แล้วก็จัดต่อนะครับอ่านี่ครูกาญจนา cikgu กาญจนาบินย่ามเมนะครับ ฝ่ายจัดนู่นจัดนี่นะครับฝ่ายจัดนู่นจัดนี่อ่าแล้วก็มาดูนะครับอ่าini international นะครับอ่า satu orang ini Cikgu Amin Cikgu Amin คุณครูอามีนจากอินโดนีเซียนะครับ เรามาไกลนะครับ แล้วก็อ่านี่ orang tolong Cikgu Amin nama nama apa ชื่ออะไรแล้ว เดลีอ่าอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียอ่าจากการที่โรงเรียนเรานะครับได้อ่ามีการมีนักศึกษาอินโดนีเซีย มีคุณครูอินโดนีเซียนะมาหลาย ๆ ทีนี้เราได้รับโอกาสได้มีการจัดกิจกรรมกิจกรรมลูกเสือนานาชาตินะครับ เดี๋ยวจะพาไปให้ชมนะครับว่าเราได้เตรียมอะไรแล้วบ้างสถานที่อะไรตรงไหนครับ เรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันครับอันนี้เป็นห้องกิจกรรมนักเรียนนะครับ นี่หัวหน้าหัวหน้าผมเองครับ เดินมาแล้วครับ หัวหน้าผมเองคุณครูยารนะนะครับ คุณครูยารนะอ่านะครับทำงานอันนี้ฝ่ายกิจกรรมนักเรียนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ฝ่ายปกครองนะครับ ฝ่ายปกครองนักเรียนอ่าอันนี้ activity อันนี้บิเลปกครองนะครับบิเลปกครองอ่านะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูในส่วนของอ่าที่ถ่ายรูปนะครับ ของในสังคมอิสลามวิทยาครับอ่าตรงนี้เป็นหอพักนักเรียนชายนะครับหอพักนักเรียนชาย ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่เราจะจัดอ่าเต็นท์อ่าไว้คุณครูนอนในเวลากลางคืน Di sini tempat di sini nak uh, saya nak tok kemoh uh, wi cikgu tidur lek malam. Uh, cikgu lek malam di sini. แล้วก็ตรงนี้เป็นอาคารนักเรียนชายครับอาคารนักเรียนชายอ่าแล้วก็ดูไกลๆนะครับ ดูไกลๆนู่นก็เป็นอาคารนักเรียนหญิงอ่า Di sini uh, di sini sekolah sebelah lelaki, sebelah lelaki. Di sini sebelah perempuan. Nah, cikgu seorang ni คุณครูสุมาลีนะครับ สารบัญหมวดวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ บริบทและก็สถานที่ที่เราจะจัดกิจกรรมลูกเสือนะครับ Nanti kita mari tengok tempat nak buat kau, nah, tempat nak buat kau. อ่าข้างบนนี้ก็เป็นพื้นที่สำนักงานนะครับ ห้องอ่าอี ดารุลอัรกอมนะครับอิดารอนะที่ที่ทำงานนะครับ มาฝั่งนี้ก็เป็นโรงอาหารนะครับเป็นโรงอาหารโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยานะครับ Tempat makan nasi nah cikgu dan budak อ่านะครับ อ่าตรงนี้ก็คือไฮไลท์นะครับก็คือไฮไลท์ที่เราจะจัด อ่าลูกเสือนะครับที่เราจะจัดลูกเสือ เราเห็นนะครับไกลๆนะครับเราเห็นไกลๆตอนนี้เขาก็มีการ ล้างนะครับล้างสถานที่ เพื่อที่จะจัดกิจกรรมลูกเสือ ดูไกลๆนะครับก็เป็นผอนะครับขับรถอยู่ดูให้ดูงานนะครับ อ่า director อ่า mudir sekolah mudir sekolah อาจารย์ตะเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนนะครับอาคารสำนักงานนะครับเห็นเขาเรียกเมื่อกี้นะครับ เรา จะได้รู้นะครับว่าห้องทำงานข้างบนเป็นยังไงนะครับฝั่งนี้ก็เป็นห้องวิชาการ นะครับห้องวิชาการ ห้องที่เราจะไปนะครับก็คือห้อง ห้องธุรการนะครับห้องธุรการ ห้องธุรการ อ๋อคนนี้นะครับคนนี้ เอ่อคุณครูสุดาพรนะครับ คุณครูสุดาพรนะครับอ่าตรงนี้ก็คือเป็น อะไรหม้อข้าวหม้อแกงนะครับของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับอ่า di sini Cikgu Sudapon kita nah duit semua duk di dia duit semua duk di dia โอเค อ่าตอนนี้นะครับเรามาที่ห้องฝ่ายวิชาการนะครับเรากำลังหาบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งนะครับก็คือ คุณครูนาเดียเราไม่รู้มีอยู่ไหมอ๋อคุณครูนาเดียเรามีอยู่ อ่า มี ครูนาเดียนะครับ มีคุณครูไซนับเรานะครับคนนี้คือแม่เราเองนะครับอ่ามอกกิตอนะมอกกิตอ บัวอ่า กิตอบัวนี่นี่ นี่เบื้องหลังทั้งหมดdi belakang semua อ๋อนี่ครูซารีนานี่ครูบีบีนี่หัวหน้าวิชาการเราครูเกษม เดี๋ยวเรามาดูนะครับบริบทและก็สถานที่ที่เราจะจัดกิจกรรมลูกเสือนะครับ Nanti kita mari tengok tempat nak buat scout, nah tempat nak buat scout. อ่าข้างบนนี้ก็เป็นพื้นที่สำนักงานนะครับ ห้องอ่า ดารุลอัรกอมนะครับอิดารอนะที่ที่ทำงานนะครับ มาฝั่งนี้ก็เป็นโรงอาหารนะเป็นโรงอาหารโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยานะครับ Tempat makan nasi nah cikgu dan budak อ่านะครับ อ่าตรงนี้ก็คือไฮไลท์นะครับก็คือไฮไลท์ที่เราจะจัด อ่าลูกเสือนะครับที่เราจะจัดลูกเสือ เราเห็นนะครับไกลๆนะครับเราเห็นไกลๆตอนนี้เขาก็มีการ ล้างนะครับล้างสถานที่ เพื่อที่จะจัดกิจกรรมลูกเสือ ดูไกลๆนะครับก็เป็นผอนะครับขับรถอยู่ดูให้ดูงานนะครับ อ่า director อ่า mudir sekolah mudir sekolah อาจารย์ตะ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่นะครับที่เราจะจัด วันนี้ก็ฝนตกหน่อยนะครับอ่าชุ่มชื้นนะครับดีแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่เราจะจัด กิจกรรมค่ายลูกเสือนะครับ ที่เห็นไกลๆที่ธงนะครับเราจะทำธงสามสามอันนะครับขึ้นมานะครับ อ่าสามอันขึ้นมานี่คือสนามที่เราจะกางเต็นท์นะครับ Di sini padang kita nak uh, letak uh, tempat buat sekau uh, semua di sini. Uh, tidur dalam kemah di sini semua, di sini semua. Uh, ni อาคารฝั่งประถมและก็อาคารฝั่งอนุบาลนะครับตรงนี้เราจะทำสถานที่ที่จัดในเรื่องของ กิจกรรมลูกเสือนะครับ นี่ padang tempat kita buat sekau semua นะ padang kita buat sekau semua ได้ ในกิจกรรมลูกเสือในครั้งนี้นะครับเราจะมีฐานนะครับเราจะมีฐานแหล่งเรียนรู้กิจกรรมแบบลูกเสือแบบเรานะครับไม่ใช่ลูกเสือสามัญโดยทั่วไปนะ ก็บริเวณนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ อาหาร นะครับประจำชาติ tempat ini tempat buat makanan nah tiga negeri tiga negara นะครับ buat makanan เราดูที่ไกลๆฝั่งนู้นนะครับเราจะทำที่ในส่วนของ มวยไทยนะครับไทยบ็อกซิ่งนะครับไทยบ็อกซิ่ง อาหารอาหารด้วยในในสนามตรงนี้เราจะใช้ในเรื่องของการยิงธนู นะครับการยิงธนูแล้วก็ในส่วนของ ในส่วนของกล้องดูดาวนะครับกล้องดูดาวในสนามแห่งนี้ Sekolah ประถม Cikgu Andrew Cikgu Andrew Cikgu Andrew kita นะครับ daripada Indonesia นะ Indonesia satu orang di สำคัญ penting dalam scout kita sama di Indonesia เพราะว่าจะมี นักเรียนจากอินโดนีเซียด้วยนะครับยี่สิบกว่าคน ยี่สิบกว่าคนนะครับอินโดนีเซีย โอเคโอเคนะในส่วนของ ฝั่งประถมนะครับ ในส่วนของ ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของสถานที่นะครับที่จะจัด กิจกรรมในเวลากลางคืน tempat nak buat สถาน tempat nak buat show di malam นะเราต้องมารู้จักกับ คุณครูวาสนาเรานะครับถ้าไม่มีคนนี้นะครับเราไปไม่เป็นเลย นะถ้าไม่มีคนนี้ Kalau tak ada orang uh, cikgu macam ni, cikgu Wasana kita, kita nak buat tak boleh apa sebab dia pandai uh, buat macam molek-molek. Uh, ตรงนี้เป็น โรงยิมนะครับโรงยิมที่เราจะแสดงในเวลากลางคืนนะครับที่จะแสดงอ่า tempat nak buat uh, show dalam uh, aktiviti lek malam uh, aktiviti lek malam. อ่าคนนี้ก็อาจารย์วันเฉลิมนะถ้าไม่มีคนนี้งานจะไม่เกิดนะครับเจกูวันเฉลิมเรานะครับอ่ายีรุตนะ ก็วันนี้มาเคลียร์ในส่วนของพื้นที่นะครับพารถเทศบาลมา นี่ก็อาการอนุบาลนะครับอาการอนุบาลดูครูวันเฉลิมเรานะครับ ทำงานเต็มที่เลยนะครับวันนี้อ่านี่คือรถเทศบาล นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของ โรงยิมตอนนี้ก็อยู่ในฐานมวยไทยเราดูไกลๆนะครับครูมุฮัมมัดนุชนะครับครูมุฮัมมัดนุช รับผิดชอบในเรื่องของฐานมวยไทยนะครับ Di sini tempat kelompok Muay Thai นะ kelompok Muay Thai ada Cikgu Muhammad Nur นะครับ Muhammad Nur Cikgu Muhammad Nur buat Thai boxing Thai boxing. Ah, di sini tempat di sini nak buat tempat buka majlis nah, tempat buka majlis ada kemah besar di sini buat tempat majlis. Ah, di sini ada ที่ตรงนี้นะครับจะเป็นแท่นอ่าถ่ายรูปนะถ่ายรูปโลโก้ของกิจกรรมทั้งหมดนะครับจะเป็นบริเวณนี้ทั้งหมดตรงนี้ก็คือจะเป็นพิธีเปิดนะครับจะเป็นพิธีเปิด นะเป็นพิธีเปิดทั้งหมดเลยในสนาม อ่า